เขาไม่สนต่อการโจมตีของหลวงหุยเลยและกำลังพุ่งไปยังแซงโซลี่ถ้าเราไม่พบวิธีหยุดมันผู้คนในแซงโซลี่จะต้องทนทุกข์ทรมานทุกคนฟังคำสั่งเราทิ้งเมืองถอยฉันคิดออกแล้วเราทิ้งเมืองถอยหนีเร็วกัปตันโลอยู่ไหนช่วยเราด้วยมันมาแล้ววิ่งนี่มันปีศาจอะไรกันช้างโง่ตัวใหญ่แม่ทัพที่13หวังยูฮังแห่งกองทัพเทพธิดาอยู่นี่อย่าคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ช้างโง่หัวหน้าของฉันบอกให้แกอย่าทำร้ายคนธรรมดาในแซงโซลี่หากแกกล้าจบไม่สวยแน่ตามฉันมาคนนั้นคือใครเขาเป็นฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ที่ช่วยเรากองทัพเทพธิดามีพลังมากกว่ากัปตันลู่หรอนั่นคือหวังยูฮังเด็กคนนี้มีความสามารถในการทำให้สัตว์ประหลาดฟังเขาได้ยังไงคงไม่ใช่เพราะร่างที่โชคร้ายของเขาใช่ไหมไม่คิดเลยว่าเขาจะช่วยแซงโซลี่ปีศาจได้จริงๆฉันบอกให้คุณล่อช้างนั้นออกไปแต่คุณเพิ่มฉากมากมายโดยไม่ได้รับอนุญาตต้องบอกว่าการแสดงนี้น่าตื่นเต้นจริงๆมาทางนี้ตามฉันมาช้างนั่นดูเหมือนจะวิ่งไปในทิศทางเดียวน่าจะถูกดึงดูดด้วยบางสิ่งในทิศทางนั้นมันไม่ได้มุ่งหน้าไปยังแซงโซลี่ปีศาจจริงๆแซงโซลี่ปีศาจแค่ขวางทางเท่านั้น กัปตันปีกของคุณมีประโยชน์จริงๆทำไมคุณไม่ให้ฉันยืมสัก2-3 วันล่ะหยุดพูดไร้สาระเอามาเร็วแล้วที่พูดนั่นล่ะกัปตันไม่อยากสร้างชื่อให้กับกองทัพเทพธิดาของเราหรอมันจะง่ายกว่าในการรับคนในอนาคตนายพลที่13คืออะไรนี่ไม่ได้แสดงว่ากองทัพเทพธิดาของเรามีปรมาจารย์มากมายไม่ใช่หรอดูซันอันดับที่13แล้วคนส่วนใหญ่คงคิดว่าต้องมีนายพลที่ยอดเยี่ยมกว่า12คนอยู่ข้างหน้าซันนี่ไม่ได้ทำให้กองทัพเทพธิดาของเราดูมีระดับหรอลุงคุณรู้ไหมว่าสถานที่นั่นคืออะไรดูก่อนข้างหน้าเหมือนมีป่าพีชอยู่เลยมันเป็นป่าพีชที่ยอดยาวไปไกลสุดสายตาต้นพีชข้างในนั้นใหญ่สูงหลายร้อยเมตรมันง่ายสำหรับมนุษย์ที่จะหลงทางถ้าเป็นฤดูพีชคงมีสัตว์ประหลาดมากมายหลั่งไหลเข้ามาในป่าพีชแต่ตอนนี้ดอกพีชเพิ่งเริ่มบานแล้วถึงแม้ว่าช้างนั่นอยากกินลูกพีชก็ไม่ควรมาตอนนี้ใช่ไหม ช้างนั้นได้ออกจากสถานะคลั่งแล้วหรอดูเหมือนว่าช้างนั่นไม่ได้คลั่งจริงๆน่าจะเป็นเพียงความสามารถบางอย่างของมันลุงคุณกลับไปที่แซงโซลี่ปีศาจก่อนแล้วเราจะเข้าไปดูกันหลิงทำไมไม่กลับไปรอซันล่ะ โอเคโอเคงั้นมากับฉันแปลกแม้ว่าเสี่ยวหยินหยินจะอยู่ที่นั่นเราก็น่าจะพบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตแปลกๆได้ตั้งแต่เข้าไปในป่าพีชนอกจากช้างหัวกะโหลกแล้วยังไม่เห็นแม้แต่เงาสิ่งอื่นเลย ทิวทัศน์ที่นี่ค่อนข้างดี ไปกันเถอะหลังจากเดินมาหลายวันป่าพีชแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์อันไม่มีที่สิ้นสุด ทำไมต้นพีชขนาดใหญ่นี้แปลกๆ